บรรณาธิการ สามสิบเก้า คนจากสาขาอาชีพต่างๆ ร่วมใจสืบทอดพระธรรมด้วยการออกแบบนิตยสารธรรมสวัสดี ตามความถนัด สามสิบเก้า รูปแบบ เช่น สุนิสาบุญเลี้ยง เรืองศักดิ์ปิ่นประทีป และอุบลรัตน์ช่อธีรพฤกษ์ นักเขียนหนังสือเคล็ดลับทำอาหารชื่อดังที่มีจิตอาสารวมแบ่งปันพระธรรมด้วยข้อคิดจากการเข้าครัว
แต่ถ้าบอกว่าลูกลูกแกะกระเทียมให้แม่ห้ากลีบ ในห้ากลีบเนี่ยค่ะบางครั้งเนี่ยใช้เวลาสิบนาทีแล้วเด็กสามารถนั่งอยู่ตรงนั้นค่อยๆแกะกระเทียมไปแน่นอนจิต และสติก็จะอยู่แต่ตรงนั้น
ธรรมสวัสดีเป็นนิตยสารรายเดือนที่เสถียรธรรมสถานจัดทำขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองพุทธชยันตี สองพันหกร้อย ปี ในโอกาสพระพุทธเจ้าตรัสรู้ในวันวิสาขบูชาค่ะ โดยการใช้สืบทอดพระธรรมในรูปแบบธรรมะที่ร่วมสมัยให้คนทั่วไปสามารถเข้าใจได้
คนเนี่ยไม่ว่าคุณจะเกิดมามืดหรือสว่าง คุณไปสว่างได้ ถ้าคุณมีธรรมะ
นิตยสารธรรมสวัสดีนะคะ นิตยสารแห่งความดีจากบุคคลหลากหลายวงการค่ะ ซึ่งถ้าหากใครสนใจสามารถติดต่อขอรับโดยไม่มีค่าใช้จ่ายที่เสถียรธรรมสถาน ทุกวัน เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นค่ะ
ทุกสิ่งล้วนต้องเปลี่ยนแปลง เป็นความจริงที่สุดค่ะ การยึดติดทำให้เราเป็นทุกข์
นอกจากการถ่ายทอดธรรมะผ่านตัวอักษรแล้ว ยังมีคนดังใช้ความถนัดของพวกเขาร่วมส่งเสริมสืบทอดพระพุทธศาสนาอีก เช่นเดียวกับมิวลลิตา บอสโมเดิร์นด็อก ออฟสุพนัท และพอฟ้า ที่ชักชวนให้ผู้คนมาปฏิบัติธรรมผ่านภาพยนตร์โฆษณาที่กำลังจะออกอากาศเร็วๆนี้นอกจากนี้ค่ะแม่ชีสันสนีได้ทิ้งท้ายฝากธรรมะวันวิสาขบูชาให้ชาวพุทธศาสนิกชนพึงระลึกไว้เพื่อใช้ชีวิตอย่างมีความสุข
ทุกข์มีไว้ให้เห็นค่ะ แต่ทุกข์ไม่มีไว้ให้เป็น เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเห็นทุกข์เพื่อเป็นสุขร่วมกัน ก็หวังว่าวิสาขบูชาปีนี้ คุณจะเป็นคนที่ผ่านสถานการณ์ที่ยากลำบากได้ อย่างใจไม่เป็นทุกข์นะคะ
สำหรับในเรื่องการสืบทอดพระธรรมนะคะ เพียงแค่เราทำจิตใจให้บริสุทธิ์ แล้วก็ทำความดี แค่นี้เราก็สามารถที่จะเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดีได้ค่ะ พรทิพย์ม่วงใหญ่ Voice TV รายงาน